อุดหนุนพี่พันธุ์แล้วค่ะทีนี้เขาก็ลองมาชิมเบิ่ง รับรองเลยค่ะแซ่บอีหลีว่ะ อันนี้จะ อันนี้จะเป็นน้ำ น้ำหมูแดง เหล้า สดใหม่ๆเลยค่ะ เทราดลงไปเลย อืม ข้าวจี่ปาเต้ อืมโอเคเลยค่ะ อร่อยมากพี่ อืม อืม กินเดียวเนี่ยอิ่มไปเลยค่ะ มันก็จะมี มะละกอเนาะ อืม อืม ข้าวจี่ปาเต้พี่พันธุ์อร่อยค่ะ น้ำซอสแบบเยี่ยมเลย ผู้ใด มาเที่ยว เวียงจันทน์ถ้าเกิดว่าจะข้ามไปไทยก็อย่าลืมมาแวะซื้อมาชิมเบิ่งนะคะแซ่บอีหลี ข้าวจี่ปาเต้ อืม อืม
ไปยังบ่เหลืออีก